ไป
จะเดินรอบไหนอะไรนี่ เดินไปทางล่างนี้
เดินจากนี้เตรียมอยู่แถวนี้มีอะไรอยู่ปีโต้เลย แถวนี้
ต้น
เราเดินกันไหน เดินไปตีนู่นกุหลาบต้น
ออกมาได้ไปตามมาแล้ว
ต้น ต้น ออกมาน้องมอง ปีตั้มไหมปีตั้มปีตั้ม ไม่ต้องกลัวน้องไม่ต้องกลัว มากินน้ำก่อนน้องมาเอาน้ำก่อนน้อง เอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อนมา เจมส์เดินทะลุตามหลังรถมาเลยเดินรู้มาตรงๆมาเลย กินน้ำก่อนมากินน้ำก่อนมา ไหน เจ็บตรงไหนมั้ง มีตรงไหนบาดเจ็บมั้ง มีไหมมีบาดเจ็บไหมมั้ง
ไม่
ยุ่งก็แบงไหมเนาะ ไม่มีเนาะ เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ดี
เอากินน้ำเอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
บาบา